หรือรอบใหม่ Apple Watch Series แปด จะได้รับการออกแบบใหม่หน้าจอแบนเปิดตัวพร้อม iPhone 14 Series Apple ปล่อย iOS สิบห้าจุดหก iPadOS สิบห้าจุดหก tvOS สิบห้าจุดหก watchOS แปดจุดเจ็ด HomePod สิบห้าจุดหก macOS Monterey สิบสองจุดห้า เวอร์ชันเบต้าแรกออกมาให้นักพัฒนาทดสอบแล้ว ซัพพลายเออร์ของ Apple อาจย้ายโรงงานหนีมาตรการล็อกดาวน์ในจีน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ หรือรอบใหม่ Apple Watch Series แปด จะได้รับการออกแบบใหม่ หน้าจอแบนเปิดตัวพร้อมกับ iPhone 14 Series Apple Watch Series แปด ถูกลือว่าจะได้รับการออกแบบใหม่ มาพร้อมจอกระจกแบบเรียบ ซึ่งดูเหมือน Apple เคยเตรียมไว้ใช้งานกับ Apple Watch Series เจ็ด แต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้น ตามรายงานล่าสุดของจอห์นพอเซอร์ เจ้าของช่อง ฟอนเพกเทคบน YouTube ที่อ้างอิงข้อมูลจาก Sherim Apple Pro Twitter at วี เอ็น Chocotaco ในปีที่แล้วจอห์นพอเซอร์เคยทำนายว่า Apple Watch Series เจ็ด จะมาพร้อมกับดีไซน์ขอบแบนที่เรียบมากขึ้น พร้อมให้เข้ากับ iPhone รุ่นใหม่ๆ ที่มีส่วนขอบแบนราบ แต่ท้ายที่สุด Apple Watch Series เจ็ด ก็ยังคงใช้ดีไซน์โค้งมน แต่ก็เป็นไปได้ที่ข้อมูลของจอห์นพอเซอร์มีความถูกต้อง แต่อาจจะคลาดเคลื่อนเรื่องระยะเวลา และเป็นไปได้ที่ดีไซน์ดังกล่าว จะถูกนำมาใช้กับ Apple Watch Series แปด ที่มีแผนจะเปิดตัวพร้อมกับ iPhone 14 Series Apple Watch รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบสอง เคยถูกลือว่าจะมีด้วยกัน สาม รุ่นได้แก่ Apple Watch Series แปด Apple Watch เอส อี รุ่นที่ สอง และ Apple Watch Explorer Edition ซึ่งรุ่น Explorer Edition ถูกออกแบบมาให้มีความทนทานมากยิ่งขึ้นสำหรับผู้สวมใส่ที่รักการผจญภัยหรือทำกิจกรรมกลางแจ้ง Apple ปล่อยระบบปฏิบัติการ iOS สิบห้าจุดหก iPadOS สิบห้าจุดหก tvOS สิบห้าจุดหก watchOS แปดจุดเจ็ด HomePod สิบห้าจุดหก และ macOS Monterey สิบสองจุดห้า เวอร์ชันเบต้าออกมาให้อัปเดตแล้ว ซึ่งเป็นเวอร์ชันสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เข้าร่วมโปรแกรมทดสอบของ Apple เท่านั้น นักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เข้าร่วมโปรแกรมทดสอบของ Apple จะได้รับการอัปเดต iOS สิบห้าจุดหก iPadOS สิบห้าจุดหก เวอร์ชันเบต้าได้โดยตรงผ่านทางระบบ โอ ที เอ Over the Air หรือเข้าไปดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ Apple Developer Center สำหรับ macOS Monterey สิบสองจุดห้า เวอร์ชันเบต้า นักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เข้าร่วมโปรแกรมทดสอบของ Apple ควรจะได้รับการอัปเดตผ่านทาง System Preference หรือเข้าไปดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ Apple Developer Center tvOS สิบห้าจุดหก เวอร์ชันเบต้า นักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เข้าร่วมโปรแกรมทดสอบของ Apple สามารถติดตั้งได้จากการดาวน์โหลดโปรไฟล์ลงใน Apple ที วี โดยใช้ Xcode watchOS แปดจุดเจ็ด เวอร์ชันเบต้า สามารถดาวน์โหลดและติดตั้งระบบ โอ ที เอ Over the Air หลังจากติดตั้งโปรไฟล์การกำหนดค่าจาก Apple Developer Center ขณะที่ HomePod สิบห้าจุดหก เวอร์ชันเบต้า ถูกจำกัดให้มีการติดตั้งสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เข้าร่วมโปรแกรมทดสอบของ Apple จำนวนหนึ่งเท่านั้น ไม่ได้เปิดให้ใช้งานในวงกว้างสำหรับนักพัฒนาทุกคนที่มา MacRumors ซัพพลายเออร์ของ Apple อาจย้ายโรงงานหนีมาตรการล็อกดาวน์ในจีนเพื่อเพิ่มกำลังการผลิต MacBook Pro Quanta Computer ซัพพลายเออร์ของ Apple กำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการย้ายฐานการผลิต MacBook Pro ไปยังโรงงานในเมืองฉงชิ่ง ประเทศจีน เนื่องจากการผลิตที่โรงงานในเซี่ยงไฮ้อยู่ภายใต้การควบคุมจากมาตรการล็อกดาวน์ในจีน จึงไม่สามารถดำเนินการผลิตได้อย่างเต็มที่ Quanta Computer เป็นซัพพลายเออร์เพียงรายเดียวของ MacBook Pro รุ่นระดับ High-End ทั้ง สิบสี่ นิ้วและ สิบหก นิ้ว ซึ่งได้รับผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์ในจีน ทำให้มีกำลังการผลิต MacBook Pro เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นการย้ายฐานการผลิต MacBook Pro ไปยังโรงงานในเมืองฉงชิ่ง ช่วยเพิ่มกำลังการผลิตได้อย่างมาก ผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์ในจีน ทำให้ผู้ที่ทำการสั่งซื้อ MacBook Pro ถูกเลื่อนระยะเวลาการจัดส่งออกไปหลายสัปดาห์ โดยเฉพาะ MacBook Pro รุ่น สิบสี่ นิ้วและ สิบหก นิ้ว หากสั่งซื้อจาก Apple Store ในสหรัฐอเมริกา จะต้องรอจัดส่งถึงปลายเดือนมิถุนายน ถึงกลางกรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง แต่ถ้า Quanta Computer สามารถย้ายฐานการผลิตได้ อาจจะทำให้ผู้ที่ทำการสั่งซื้อ MacBook Pro ได้รับผลิตภัณฑ์เร็วขึ้นกว่าเดิม ที่มา MacRumors Apple กำลังถูกฟ้อง เหตุการณ์จากเสียงเตือน Amber Alert ของ AirPods ทำเด็กหูหนวกถาวร Apple ต้องเผชิญกับการถูกฟ้องร้องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ โดยเด็กชายวัย สิบสอง ปี ที่มีนามสมมุติ บี จี ต้องสูญเสียการได้ยินอย่างถาวร หลังจากสวม AirPods Pro ขณะชมภาพยนตร์บน iPhone แต่อยู่ๆ ก็มีเสียงแจ้งเตือนของ Amber Alert ดังขึ้น โดยไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้า เสียงเตือนของ Amber Alert ทำให้แก้วหูของ บี จี ได้รับความเสียหาย จนทำให้เกิดอาการวิงเวียนคลื่นไส้อย่างรุนแรง ผลที่ตามมาก็คือหูข้างขวาของเด็กรายนี้ต้องสูญเสียการได้ยินอย่างถาวร และจำเป็นต้องสวมเครื่องช่วยฟัง เป็นเหตุให้ผู้ปกครองของ บี จี ยื่นฟ้องร้องเอาผิดกับ Apple ในฐานะผู้ผลิต AirPods ที่มีความบกพร่อง ซึ่งไม่ลดระดับเสียงเตือนโดยอัตโนมัติ หรือปรับระดับเสียงแจ้งเตือนให้เท่ากับระดับที่ใช้รับฟังคอนเทนต์ขณะนั้น นอกจากกรณี บี จี ยังมีการฟ้องร้องจากเจ้าของ iPhone จำนวนมาก เกี่ยวกับเสียงแจ้งเตือนของ Amber Alert ระบบแจ้งเตือนเด็กหาย ที่ทำให้อุปกรณ์ส่งเสียงดัง และสั่นแรงกว่าปกติ แม้ว่า AirPods จะถูกปรับระดับเสียงอย่างเหมาะสมก็ตาม ที่มา MacRumors Apple Preview ฟีเจอร์สำหรับผู้พิการ ระบบตรวจจับประตู ขยายจอ Apple Watch หลายแคปชั่น Apple เปิดตัว Preview ฟีเจอร์สำหรับผู้พิการหลายรายการ เพื่อช่วยในการนำทาง สุขภาพ และการติดต่อสื่อสารและอื่น ๆ โดยเป็นการทำงานร่วมกับทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และ Machine Learning บนแพลตฟอร์มของ Apple ฟีเจอร์คือ Door Detection สำหรับผู้ที่มีปัญหาทางด้านสายตา หรือการมองเห็น อาศัยการทำงานของเซ็นเซอร์ LiDAR ในกล้อง iPhone iPad โดยจะทำงานในแอป Magnifier ตรวจจับประตู และให้เสียงคำอธิบายร่วมกับการเตือนผ่าน Haptic ความสามารถถัดมาคือ Mirror หน้าจอ Apple Watch มาไว้ใน iPhone สำหรับผู้ที่มีปัญหาการเคลื่อนไหว เพื่อให้กดปุ่มสั่งการ Apple Watch ที่คอยตรวจจับค่าต่างๆได้ดีขึ้น รวมทั้งสั่งงานเสียงเหมือนกับใช้งาน Apple Watch สุดท้ายคือ Live Caption ฟีเจอร์สำหรับผู้ที่มีปัญหาการได้ยิน รองรับบน iPhone iPad และ Mac โดยทำได้ทั้งการแปลงเสียงที่ได้ยินเป็นข้อความ และโต้ตอบด้วยการพิมพ์ข้อความ และแปลงกลับเป็นเสียงสำหรับคู่สนทนา นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์อื่นๆ เช่น Buddy Controller ให้เพื่อนช่วยเล่นเกม โดยรวมตัวควบคุม สอง อันเป็นหนึ่ง Siri Pause Time แก้ไขเวลาที่ Siri จะรอคำสั่งตอบสนอง Voice Control Spelling Mode ใช้คำสั่งเสียงแบบสะกดทีละตัวอักษร คุณสมบัติเหล่านี้จะอัปเดตผ่านซอฟต์แวร์ภายในปีนี้ ที่มา Apple เลียน กูดเฟลโล อดีตผู้อำนวยการด้าน Machine Learning ของ Apple กลับไปร่วมงานกับ Google อีกครั้ง ต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เลียน กูดเฟลโล ผู้อำนวยการด้าน Machine Learning ได้ตัดสินใจลาออกจาก Apple หลังจากบริษัทใหญ่จากคูเปอร์ติโนเริ่มให้พนักงานกลับไปทำงานที่ออฟฟิศหลังจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลาย ล่าสุดมีรายงานว่าเลียน กูดเฟลโล ได้รับงานใหม่แล้วกับ DeepMind ซึ่งเป็นบริษัทในเครือ Alphabet และเป็นบริษัทแม่ของ Google Google เข้าครอบครองธุรกิจของ DeepMind ในปี สองพันสิบสี่ โดยบริษัท DeepMind มีความเชี่ยวชาญทางด้าน Machine Learning และไม่นานมานี้ก็เพิ่งเปิดตัวระบบ เอ ไอ แบบ Multitasking ที่เรียกว่า Gato แต่ยังไม่มีความชัดเจนว่า Goodfellow มีบทบาทอย่างไรที่ DeepMind ก่อนหน้านี้เลียน กูดเฟลโลเคยทำงานเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้านการวิจัยของ Google ก่อนจะย้ายมาอยู่กับ Apple ได้เพียง สี่ ปี และตัดสินใจลาออกไปกลับไปอยู่กับบริษัทเดิมอีกครั้งซึ่งทาง Google มีนโยบายการทำงานที่ยืดหยุ่น และอนุญาตให้พนักงานบางคนยังคงทำงานแบบ Work from Home ได้ ที่มา MacRumors Apple เลื่อนแผนให้พนักงานกลับเข้าสำนักงานอีกครั้ง ให้เหตุผลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่มสูงขึ้น Apple ได้ทำหนังสือแจ้งภายในบริษัทเลื่อนแผนการกลับเข้ามาทำงานในสำนักงานแบบไฮบริดออกไปก่อน ซึ่งปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนเปลี่ยนผ่าน ตอนนี้กำหนดให้เข้าสำนักงานที่ สอง วันต่อสัปดาห์ระบุว่าพนักงานสามารถเลือกกลับไปทำงานแบบรีโมทเต็มเวลาได้ หากไม่สะดวกใจที่จะเข้าสำนักงานตอนนี้ เหตุผลที่ Apple ระบุถึงการตัดสินใจดังกล่าว คือจำนวนผู้ป่วยโควิด อัตราผู้ป่วยในโรงพยาบาลที่เพิ่มขึ้น นอกจากนี้ Apple ยังกำหนดให้พนักงานที่เข้าสำนักงานต้องใส่แมสตลอดเวลาเมื่ออยู่ในพื้นที่ใช้งานร่วม เช่น ห้องประชุมทางเดิน และลิฟต์ คำแนะนำนี้ยังมีผลกับพนักงาน Apple Store ด้วย ก่อนหน้านี้มีพนักงาน Apple จำนวนหนึ่งได้เรียกร้องให้ Apple ทบทวนนโยบายการกลับเข้ามาทำงานในสำนักงาน และยังมีข่าวว่าหัวหน้าทีม Machine Learning ลาออก ซึ่งอาจเกี่ยวกับนโยบายดังกล่าวด้วย ที่มา The Verge และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้าสวัสดีครับ